เรียกได้ว่าเป็นการรวมเอาเหล่าตัวท็อปในวงการนางงามที่ไม่บ่อยนักที่ทุกคนจะมีคิวตรงกันค่ะสำหรับสี่สาวจากเวที Miss Universe Thailand นำโดยแนทอนิพรณ์ Miss Universe Thailand 2015 น้ำตาลชลิตา Miss Universe Thailand 2016 แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 และโอปอลสุชาตา Miss Universe Thailand 2024 โดยบริษัท Best International Travel and Agency จำกัด โดยคุณบุ๋มกุลชลีปีชยาดีกุลกรรมการบริหารชวนสี่สาวนางงามสุดฮอตมาร่วมกิจกรรมที่บูธเบสค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 30 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ดีใจรักอยู่แล้วค่ะ จริงๆแล้วโอปออาจจะเป็นลูกสาวคนใหม่ล่าสุด เพราะว่าสามสาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกสาวสุดที่รักนะ ทำงานด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็น้องทั้งสามคนก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆ และดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน จริงแล้วเดินทางมาประมาณเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วจากที่ตั้งไว้ 200 ล้านนะคะ
โอ้
ก็ถือว่า มันก็ผิดคาดกว่าที่คาดหวังไว้ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ทราบว่าแบบ คือตอนแรกอะลูกยังกังวลว่าหลังปีใหม่มาแล้วเนี่ย ลูกค้าจะยังคงใช้เงินอยู่ไหม เราก็กลัวอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่างานมีจัดเร็วมาก แต่ปรากฏว่าพอจากยอด 2 วัน วันนี้เข้าวันที่ 3 แล้วได้รับยอดมาแล้วว่า วันนี้น่าจะเกินครึ่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแสดงว่าลูกค้ายังออกมาใช้จ่ายอยู่ ยังออกมาหาความสุขอยู่ ก็เชิญชวนนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้เหลืออีกแค่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ โปรโมชั่นเนี่ยจะมี 4 ต่อด้วยกันนะคะ ลูกค้าจองทัวร์เนี่ยลดราคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ จองตามยอดนะคะ ก็จะได้รับกระเป๋าเดินทาง 2 ใบ ของแถมเนี่ยมีประมาณ 3 อย่างด้วยกันนะคะ มีกระเป๋าเดินทาง มี power bank นะคะ มีบัตรกำนัล gift voucher แต่ว่าลูกค้าก็จะได้รับลุ้นชิงโชครางวัลใหญ่นะคะ เป็นทองคำนะ รางวัลที่ 1 ทองคำมูลค่า 1 สลึงจำนวน 12 เส้นนะคะ ได้ไปเลยคนเดียว รางวัลที่ 2 iPhone 16 Pro Max นะคะ รางวัลที่ 3 ก็จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า
มาก
นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็รูดบัตรในงานไม่ชาร์จนะคะ 0%ค่ะ
ก็ประทับใจทุกครั้งที่ไปค่ะ โดยเฉพาะที่เวลาเราไปกับแบบที่ มั่นใจ เราก็จะรู้สึกสบายใจไปด้วย เราไม่ต้องมานั่งพะวงไม่ต้องมานั่งห่วงเลยว่าเอ้ยพรุ่งนี้ตื่นมาเราจะต้องไปไหนต่อ เราจะต้องกินอะไรสถานที่การนอนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย คือไปกับเบสมาหลายทริปมาก แล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ joy ทุกครั้งที่ไปเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาเราไปเที่ยวเนาะแล้วก็มีโอกาสอ่านข่าวส่วนมากข่าวที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ บริษัททัวร์นะคะเทลูกทัวร์ค่ะแต่ว่าถ้ามากับ Best International เนี่ยรับรองว่าไม่เทแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยได้กินอาหารอร่อยได้เที่ยวสถานที่แล้วก็บรรยากาศก็จะได้ดื่มด่ำด้วยค่ะสวยจบเที่ยวสนุกครบที่ Best International ค่ะ
กับพี่สาวกระซิบว่าน้องสาวจะเต็มแรงมาก ความจริงก็อยากไปทุกที่เลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าอย่างที่ที่ถึงแม้เราจะเคยไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปหาความประทับใจใหม่ๆได้กับ Bestinternational แล้วก็อยากเป็นคนเที่ยวรอบโลกอยู่แล้ว แล้วทาง Best เนี่ยเขามีหลาย route มากๆนะคะ ไปได้ทุกที่เลยที่เราคิดที่จะฝันอยากจะไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีความประทับใจแน่นอนนะคะ แต่ก็สแกนดิเนเวียก็ดีค่ะ
เออ
สำหรับเมื่อกี้น้องโอปอบอกแล้วนะคะ อยากเที่ยวรอบโลก หนูอยากเที่ยวรอบจักรวาล
อ่า
กำลังรอแม่บุ๋มว่ามีทริปไปดาวอังคารไหม
แต่ไปคนเดียวนะ
น่าจะไม่ได้กลับมาไม่แต่สำหรับแอนนาอยากบอกทุกคนตอนนี้ทริปใกล้ๆเลยนะคะ ที่จะไปกับแม่บุ๋มไปกับเบสทัวร์นะคะ
ค่ะ
ก็คือทริปไปอินเดีย ปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไปด้วยกันได้ที่นั่งใกล้เต็มแล้วนะคะ ไปแบบอาจารย์ดิจาด้วยกันนะคะ จัดเต็มกับแอนนานะคะ ที่ทริปอินเดียค่ะ
เออ
โอ้โหบุ๋มทำรายการมูอยู่แล้วมูเตเลดี้ทำมาเพราะว่าตัวเองเป็นคนมูขั้นสุด
ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็เป็นความเชื่อนะคะว่าวันนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเรามีความศรัทธาแล้วก็เราก็มูเยอะนะคะแล้วก็ทริปสายมูก็จะเป็นประเทศพม่านะคะอย่างที่บอกไปขอพรเทพทันใจ ไหว้เจดีย์ชเวดากองหรือว่าจะเป็นแนวแบบสายพระพิฆเนศนะคะไปไหว้พระพิฆเนศก็ได้ที่มุมไบ
ค่ะ
นะคะหรือว่าถ้าจะแบบสายพระพุทธเจ้าไปแบบ แนวธรรมะก็จะเป็นพุทธคยาอินเดียที่กายาค่ะคือจริงๆบุ๋ม
ค่ะ
planning ของเราอีก5ปีเราจะเข้าหลักทรัพย์ที่เราเตรียมแผนไว้แต่ว่าเราก็จะค่อยๆปูพรมเปิดไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมหลายประเทศค่ะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคือบางประเทศสงครามเราก็อาจจะเปิดมากไม่ได้นะคะแต่บางประเทศเราก็มีแผนว่าจะเปิดให้ครบทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ ก็บริษัทเบสนะคะวันนี้เราอยู่มาได้12ปีเรารักษาคุณภาพมาอย่างยาวนานแล้วก็มาตรฐานของเราเราก็มีความเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทัวร์นะคะแล้วก็เรื่องของโปรแกรมเส้นทางที่เราวางไว้อย่างเหมาะสมนะคะก็เชื่อมั่นได้นะคะโดยเฉพาะตัวแทนจำหน่ายที่เป็นคู่ค้าของเราเองนะคะเราคัดสรรมาว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เราคัดแล้วมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ถ้าไม่มั่นใจก็สามารถสอบถามมาที่ส่วนตัวในเพจ Bestinternational ได้นะคะเราสามารถยินดีให้คำแนะนำกับตัวแทนจำหน่ายค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมเปิดประสบการณ์กับ Bestinternational ด้วยกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไปหลายทริปมากแล้ว เราก็รู้สึกว่าการันตีได้เลยว่าความสะดวกสบายที่คุณจะได้รับ หรือว่าการที่เราได้ดื่มด่ำต่างๆ ในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเบสจะเสิร์ฟให้กับคุณแบบเต็มที่มากๆ ก็เผื่อเป็นทริปไหน
ค่ะ
ที่มีโอกาสเราอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันในทริปนั้นด้วยค่ะ
ก็อาจจะได้เจอพวกเราด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปสร้างบรรยากาศความสวยงามเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
ความครึกครื้นสนุกสนาน ยังไงก็ฝาก Best International ด้วยนะคะ
ด้วยใบหน้าของเรา
ใช่ค่ะ ก็ยังไงฝากด้วยค่ะ